ไปดู เอ็ม วี กันนะคะซิตราสูตรใหม่ที่เราไป featuring ค่ะ
ไกลไหม
อีมิกโอ้ย
โอ้
โคตรตัวแม่
makeup แบบจึ้ง
เวียดนามมาก
ไม่แล้วอะไรรู้ไหม
มาเลย
ถ้าชาวประมงจับได้เซตเมื่อกี้นะอิงฟ้าคนเดียวในที่ถูกไปทำเมียที่เหลือแดก
แกพร้อมที่จะประชันกับพวกสันหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
Hiwwhee นะคะมาแน่นอนค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้นะคะ เตรียมกลับมาจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องของการแบบ costume จัดเต็ม
ถูก
Hiwwhee จะมีรายการพิเศษเพิ่มมา
อ่า
คิดถึงมากคิดถึงมากคิดถึงมาก
นี่นะ
เฮ้ยพี่
คือจะมา react ที่พี่นัทไปค่ะ
ไม่ใช่
รอเล่นจะมา
เราเรียกชุดเอลี่ก่อน เห็นแบบแล้วเออรู้สึกไง
สวยมั่นใจไม่กลัว period
เห็นไหม
คือวันนี้เรานัดกันธีมชมพู
ใช่อะอีฟุกรู้ได้ไงว่าต้องชมพู
โอ้ไหนเดินผ่านกล้องทีนึงให้รู้หน่อยว่าใส่ชุดชมพู
โอ้ยได้ออก Hiwwhee
ไปไปเลยนะกูนึกถึงคำเยต้อเลย
อะไร
ฟุกเขาชอบออกกล้องมากขนาดเขามองไม่ออกตอนแรกกูกะตอนแรกกูกะว่าอุ้ยไม่เอาหนูไม่ได้แต่งหน้า
เออ
เพราะเราตีความหมายสีชมพูไม่เหมือนกัน
ใช่
ถ้าพูดถึงสีชมพูพวกแกนึกถึงอะไรบ้าง
กอริลลาค่ะ
กอริลลาจะใส่เป็นสีชมพู
ไอ้นี่ไงที่เต้นใน TikTok ไงที่ออกเต้นอ่ะเต้นเต้น
อ่ะพี่เอิร์กนึกถึงสีชมพูนึกถึงอะไรคะ
อืมหนูคงนึกถึงพัดลม
เราหลอกสีชมพู
พัดลมสีชมพู
ถ้าวันไหนเราตีมเขียวพัดลมก็เขียว
เขียว
อ๋อเปลี่ยนตามสี
อ่ะพี่ตูนล่ะนึกถึงอะไร
คือเราไม่ค่อยนึกถึงอะไรหรอกถ้าเราพูดเราก็นึกถึงนางแบบ
ฮะ
แต่เอแคลร์บอกว่าฉันเหมือนต้นไม้ที่เกาหลี
กูโรสุกิวไงต้นไม้มันหนาวที่คนไปถักถัก
พันพันเหรอ
เออมันพันไว้อะ
อ่ะแกยืนโชว์ตัวหน่อยแกยืนโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยเออ
แต่จึ้งนะ
เออเออ
สวยมากเลยอะตรงนี้
สะโพกอะไรนี่
ข้างข้างหลังเรียวแอร์ข้างหน้าถังเช่า
แกคืออะไรรู้ปะแกคืออวัยวะอะมันคืออวัยวะเนาะเนาะเนาะ
ยังไง
ไม่รู้มันดูเป็นอวัยวะอะ
คือแบบร่างกายแขนขาอย่างเงี้ยเหรอ
body อะ
อ๋อมันคือภาษาแปล
เออมันคือ body อะ
ถ้าถ้าพี่พูดตูนลุคนี้พี่จะบอกว่าตูนคือความมั่นใจ
ถูก
คือพกมาแบบความมั่นใจ
เออ
ถ้าพระเจ้าให้หยิบเนี่ยคือหยิบมาแต่ความมั่นใจ
เออ
บวกเชิงลบ
อย่างอื่นไม่หยิบเหรอ
คืออาจจะลืมรีบไง
เออ
คือพระเจ้าบอกให้หยิบ
คืออาจจะกำมาแต่ว่ามันหลุดนี่
มันไหล
มันล่วงมันล่วง
แต่อย่างน้อยเรามีความมั่นใจ
พี่มิกล่ะว่าน้องตูนเป็นยังไง เหมือนพวกสายฝอ
เหมือนคนลำไส้สะอาด
นั่นจะว่าอบอวบแล้วมันดูแบบ
ใช่ไหมมันดูแบบ
น่าเอาขึ้นนะ
เอ้ย
อุ้ยพี่นัท
พี่นัทมีอารมณ์กับทุกคนใน
เออ
นี้ไม่ได้
ไม่มันดูแบบเซ็กซี่อ่ะนึกออกปะ
ถ้านึกถึงสีชมพูนึกถึงอะไร
อุ้ยเอาแบบ peak ๆเลยนะ
เออ
เอาแบบไฮไลท์เลยอ่ะ
ความรักแน่เลย ความรัก
พี่นึกถึงซิตราสูตรใหม่
สูตร
A H A
ลงแล้วโอเคซิตราสูตรใหม่
เฮ้ยเหมือนมีเสียง
ไม่สูตรใหม่ไม่ได้มีไม่ได้มีแค่สูตรเดียวเขามี
เฮ้ยมีสีฟ้าด้วยเหรอ
มีทั้งหมดสี่สูตรสูตรใหม่ไง
เฮ้ย
เอาล่ะ เอางี้เฉลยเลยที่เรามารวมตัววันเดียวเพราะว่าเราจะมา react เอ็ม วี โฆษณาละกัน
ใช่
ที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เลย
คือบอกเลยนะว่าตอนที่เราถ่ายทำกับคนคนหนึ่งเนี่ย
เออ
มีไวรัลใน TikTok เยอะมาก ว่าคนนี้ได้มาร่วมงานกับ Hiwwhee คือคาร์ดเวจ้า
เออ
อดใจรออ่ะ
เออ
แต่ตอนจริงๆพวกเราดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขามากนะคะซึ่งวันนี้ เอ็ม วี ออกละ เราก็ยังไม่ได้ดูเลยแบบว่า
ไม่ได้ดูเลย
คือวันที่ถ่ายเราก็อยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ อยากรู้ว่าพอรวมมาแล้วมันจะเป็นสวยจึ้ง
เออ
หรือว่าหลากหลาย หรือว่าแบบดูแบบ
หรือกีฬาสีมาลุ้นกัน
เออคิดว่าวันนั้นทำได้ดีป่ะ
ทำได้ดี
ยังไง
เต็มที่
ยังไงยังไง
สิ
เออ
ไม่
โซะไม่ไม่
ไม่
ไม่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 
โซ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 
ทำเต็มที่มาก
แกทำเต็มที่กันไหม
วันนั้นฉันผมเต็มที่ผมฉันยาวมาก
มากอย่าง
เออ
ฉันมั่นใจ ฉันยืน
ฟังนะ
ฉันมั่นใจมาก
เธอไม่ได้ยืนข้างอ่ะ ฉันนิสายืนประกบ
เออ
เอิร์กเอแคร์ประกบกัน แกยืนกลางค่ะ
ใช่
แกยืนเป็นเงาเลยค่ะ
ฉันเป็นเงาเขาเลยเหรอ
ใช่คือถ้าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แกเสียบแทนเลย
เอ็เขาเลยพิเศษในนี่ขวด เพราะมันมีสี่สี่สูตรไงดูก็เป็นขวด
หรือว่ามีเชฟ
ใช่
บ้านล่าง
เอางี้อยากดูละ
โอ้อยากดู
ป่ะไปดู เอ็ม วี กันนะคะซิตราสูตรใหม่ที่เราไป featuring ค่ะ
ค่ะ ให้น้องฟุกให้น้องฟุกดูด้วยนะ
ทำให้ทำให้มาดิ
โอ้ยน้องโฟกมาดู reaction ด้วย
เอายังเอายังมา
มา
ห้าสี่สามสอง
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอ้โห
ว้าว
อิงฟ้า
เอฟฟงเอฟเฟก
เหมือนอยู่ในน้ำจริงๆเลยเนาะ
โอ้
สวยมาก
ในน้ำแบบนี้นะ
เฮ้ยตอนถ่ายมันไม่ใช่ green screen ใช่ปะ
เราชุด makeup
ใช่เราเป็นหลักไกลๆเลย
อีมิกอุ้ย
ถ้านางเรื่องจริงๆเป็นแบบนี้เนาะ
ไอ้กาเซ็กซี่มากอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
เรามันอยู่ในสวรรค์เลยอ่ะ
ยูวีสวยมาก
โอ้
โอ้ยเลิศอ่ะ
โอ้
โคตรตัวแม่
เมคอัพแบบจึ้ง
แรงอ่ะเวียดนามมาก
นี่
ไล่ลำไล่ลำ
ไดโนเสาร์ปังปัง
คุยเราสวยกันมากเลยอ่ะ
เรื่องสาวปังๆเวอร์
เราอยู่เซตสวยแล้วว่า
โอ้ยมีท่อนแรป
โคตรใช่อ่ะ
ตอนนั้นจำได้ว่าตอนนี้เต้นเหนื่อยมากเลยตอนถ่าย
พี่นัทสวยมาก
พอเรามาถึงตอนแล้วแล้วแล้ว
หายใจทางผิวหนัง เออ
พร้อมกันมา
อุ้ยยายตูนประกบเลย
ประกบหลัง
อุ้ยจึ้งมาก
เอ็กแคทเด่นมาก
เอาจริงๆนะเราถ่ายกันแค่สามเทคเองนะ
ใช่
เออถ่ายแป๊บเดียวเอง
พี่เอิร์กตะลึงสุดพี่เอิร์ก
อุ้ย
ไป
ซีนผ้านะสวยมาก
นี่สี่ห้า
สวยมาก
แปดห้ามากเลยอ่ะดูดิ
อุ้ยอาณาจักร hiwwhee มาก
อุ้ยอิงฟ้าอยู่กับ hiwwhee แล้วว่า
โคตรใช่อ่ะ
แล้วเพลงจึ้ง
เราสวยกันมากเลยอ่ะ
ใช่หม่ำเท่งโหน่งคุกกี้ส้มโอ
ภูมิใจว่ะ
ว้า
โอ้
ว
ยสวยมาก
โคตรสวย
กลัวโดนชาวประมงจับอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงตอนจะประมงจับอยู่
แล้วก็ ไม่แล้วอะไรรู้ปะ
ติดแห่มาเลย
ถ้าชาวประมงจับได้เซตเมื่อกี้นะอิงฟ้าคนเดียวในที่ถูกไปทำเมียที่เหลือแดก
ที่เหลือย่างเกลือ
ย่างเกลือแล้ว
แล้วเกลือไปเลย
ดูน่าอร่อย
ปีดีไหม
ไม่แต่หนึ่งเลยต้องบอกว่าดีใจมากที่อิงฟ้าชวนพวกเราไปเล่นใน
เออ
เอ็ม วี แล้วก็ชวนฉันร้องเพลงด้วย
ได้ collab กันสักที
จริง คือตอนแรกเห็นใน
อ่ะ
TikTok ที่มันเป็นเทรนด์ที่เยมีโพสทวิตเตอร์
อืม
โอ้ยโพสโพส
ว่า
status
ว่า
ว่าจะได้ร่วมงานกับอะไรนะ
คนหนึ่งที่ชอบมาก
เออคนหนึ่งที่ชอบแล้วอิงฟ้าก็โพสต์ว่าแบบจะได้ร่วมงานกับคนนี้อะไรเงี้ยก็เลยคือเยมิก
เออ แกจิ้นกันเหรอ
โอ้ยไหนเล่าเล่าให้ฟังหน่อยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนแบบเพลงตอนไปร้อง
เอาจริงว่าตอนไปอัดไม่เจอกันเลย
อ้าว
อ้าว
อ่า
คือน้องอะคิวเยอะมากน้องเพิ่งได้เจอวันนั้นแต่น้องแบบ
เออ อ๋อ
ดี เอ็ม มาว่าแบบเอ้ยฉันได้ ดี เอ็ม ไปหาน้องว่าอุ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ร้องเพลงด้วยกันน้องก็บอก
เออ
เออ
บอกว่าเออเนี่ยดีใจเหมือนกันที่จะได้ร่วมงานกับ
เออ
hiwwhee
ว้าย โลดา
แล้วเขาอะไรรู้ปะน้องพิมพ์มาแบบดีใจมากๆมากเกินเกินไปว่าแบบ
มหาชน
เออ
อยากร่วมงานกับ hiwwhee ในในความรู้สึกกูแบบทำไมวะ
เออ เออ
แต่ว่าทำไมเราแบบพวกเราเลยเหรอ
เออพวกเราเลยเหรอ
แต่ว่าวันที่ไปถ่ายอ่ะสนุกเนาะ
ค่ะ
มันแบบ
มาก
มันเหมือนจะเหนื่อยแต่ว่ามันสนุกอ่ะ
ขอเล่าก่อนนะสิ่งที่นาชอบมากคือ production production อะใหญ่มากไอ้เปลือกหอยอะก็คือ
เซตจริงหมดเลย
เออทำดีมาก
ทำขึ้นมาใหม่หมดเลยไอ้เสาโรมันยักษ์นั่นอะ
ไปทำ
เสาจริงไม่ใช่
คือ
ซี จี
ใช่คือสูงมากแล้วไอ้ผ้าฉากที่เล่นผ้าโอ้โหโคตรสมใจกะเท
เป็นเสาจริง
พัดลมห้าตัว
ยโกเยโกโลเยอะนึกออกปะ
จริง
อ่ะแล้วอันนี้พูดเลยนะคือหลายคนอาจจะแบบอุ้ยนี่คือ hiwwhee ได้ถ่ายโฆษณาจริงๆอาจจะไม่ใช่โฆษณาตัวแรกที่ hiwwhee เคยได้ถ่าย
เออเออ
เอาพูดตรงๆนะเป็นกองที่ถ่ายเร็วแล้วเป็นเน็ตพวกเราได้ดีมาก
ใช
ม
เข้าใจป่ะพี่นัท
่
าก
โทนี่ขึ้นเพราะเป็นกองที่เรากลับบ้านเร็วที่สุด
ใช่ จริง
ใช่
ใช่
อย่างฉากเต้นซึ่งเป็นฉากใหญ่สุดของ เอ็ม วี อะเต้นแค่สามรอบสามครั้งสาม
ใช่
เอแฮจำท่าได้อยู่เลยปะ
เทค จำได้
ซิตราสูตรใหม่สูตร เอ เอช เอ
แล้วอย่างเงี้ยลองมา
ลองไหมโอเคซิตาสูตรใหม่
อ่า
น่ารักอ่ะมันเด็กผู้หญิง
เออยิ่งท่อนหลังนะพี่นัทยังเต้นได้อยู่เลย แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะท่อนนั้นนะลองสิ
เอเอเออะไรซิตาสุดใหม่ เออ บูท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 
บูทบูทบูทล็อกล็อกล็อกบูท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 
เออ
แต่ว่าเอาจริงๆปะมันเหมือนตอบโจทย์ เวลาที่ฉันเห็นพวกเราเต้นพร้อมกันห้าหกคนแบบเนี้ย มันแบบมันเพลงใหม่มันก็ต้องมาแล้ว
เออ
เพลงเต้นกลุ่มมาคือมันมี feel ว่าเฮ้ย Hiwwhee girl group comeback หรือเปล่า
ใช่นี่แหละ
พี่มิกพี่มิกจะเขียนไหมอะไรเงี้ย
เออ
ไม่แกก็ต้องเริ่มเขียนเพลงแล้วเพราะว่าสิ้น
girl group
สิ้นปีนี้เรามีโปรเจกต์ไงพี่
นี่ไงซิต้าเขาเขียนให้พวกเราแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นเพลงของโฆษณาซิต้า
เออ
ก็ต้องมีเพลงพวกเราเป็นแบบว่าคันๆนะ
อยากได้มีเพลงที่มันแบบมีคำกระเทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันแบบไวรัลอ่ะ
อยากให้เอาว่าโอมาชิกระดา
แล้วก็เผื่อแบบน้องฟุกก็มา feat ไหม
เออ
มาพูดว่าติงพลัดบวกสมายอะไรเงี้ย
เออเออ
หนึ่งท่อนนะไหม
แล้วฟุกพอไหมล่ะ
เนี่ยอ่ะ
แล้วอันนี้โทนเสียงน้องฟุกที่พอจะร้องได้เราพูดว่าติ่งแนทติ่งแนทเลย
ติ่งแนทติ่งแนท
ทำไมตรงคีย์อ่ะ
ตรงคีย์มาก
ไม่ตรงหนูร้องเพลงไม่ได้
โอ้ยอย่าไปแย่งบทนั้นบทพี่ลูก
เออ
พี่นัทบอกร้องไม่ได้เพลงเก็ตมีคำท่อนพี่นัทไวรัลสุด
เออแล้วพอสุดด้วย
ช่วยเอาน้ำเย็นๆมาสาดเดี๋ยวไฟร้าง
วันนี้ไวรัลสุดเลย
อุ้ยคุณสลาชมว่า
ไม่พอจริงๆเอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง
พอมาก เฮ้ย
เออแต่อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้บีบมาเยอะๆเอามากกว่าหนึ่ง
อ่ะเขาจะบอกว่าเมื่อกี้ที่คนดูเห็นไหมถ้าฟังเพลงดีๆอ่ะคือฉันแรปบอกสูตรแต่ละสูตรเลยนะ อย่างสูตรที่พี่เอิร์ธถือเนี่ยก็จะเป็นมีไข่มุกธนาคาซากุระสาหร่ายแดง
แตกต่างกัน แล้วของเบลเป็นไง
ของฉันจะเป็นซิต้าไข่มุกคอลลาเจนผัดเซลล์ผิวหมองคล้ำ boost ผิวใสฉ่ำออร่า
เอ้ยแล้วมีไข่มุกเลยอ่ะ
เลิศอ่ะ
มีไข่มุกนี่ไงมีแล้วของพี่ตูนล่ะ
ของฉันธนาคารวิตามินซีผัดจุดด่างดำที่ฝังลึก boost ผิวใสแบบไร้จุดคุณมัม
อุ้ยแหละจุดคุณมัมจุดเลย
คุณมัมค่ะ
แล้วไอ้แฮร์ล่ะ
ของหนูจะเป็นซากุระไฮยาค่ะ ผลัดเซลล์ผิวแห้งกร้านแตกหยาบ boost ผิวชุ่มชื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ว้าวเออสวยอ่ะ
ส่วนสูตรสีแดงนี้นะคะ เป็นสาหร่ายแดงแล้วก็วิตามิน เอ ด้วย ช่วยเลยนะเรื่องของผิวเหี่ยวฝ่ออ่ะ
คุณแม่เน้นมากเลย
ใครที่รู้สึกว่ารูปตัวเป็นทั้งเขียวทั้งฝ่อ
เออ
ต้องซื้อสูตรสีนี้เลยสีแดงสาหร่ายแดง boost ผิวตึงเด้งกระชับ
เด้งไงเด้งไง
ซิต้า เอ เอช เอ สูตรใหม่ ยืนหนึ่งโลชั่นผิวใสในดวงใจ เอ เอช เอ ผลัดเซลล์ผิวหมอง ช่วย boost ผิวใสฉ่ำมีกันแดดด้วย
คือครบจบที่ซิต้าเลยนะคะ three in one ทั้ง ผัดบูทและกันแดด
ว้าวโคตรโลด
อ่ะใครที่บอกว่าอยากจะแบบจึ้งเป็นนางเงือก
เออ
เออจะมาเรียกเราว่าพยายามมองไม่ได้แล้ว
ใช่เราเป็นถึงลูกของไททัน
เพราะว่า
โพไซโพไซดอน
เออ
สาวโพไซดอนขนาดนั้น
ผัดเซลล์ผิว
ใช่
บูทผิวใส
พร้อมกันแดดด้วย
ถูกต้อง
ก็ชอบตัวไหนก็ไปหาซื้อกันเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็ไปหาซื้อเอา
ก็ฝากผลงานล่าสุดพวกเราแก๊ง hiwwhee ที่ได้ไปร่วมกับอิงฟ้าและทางซิสตราด้วยนะคะ กับ เอ็ม วี ใหม่ล่าสุด
ก็ยังไงก็ขอบคุณซิต้าแล้วก็น้องอิงฟ้าด้วยนะคะ ที่ไว้ใจเลือกพวกเราไปเต้นไปร้องใน เอ็ม วี เนาะก็จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเพราะว่า hiwwhee อ่ะอ่ะพูดถึงว่าเพลงเราทำ เอ็ม วี เราทำแต่ก็ไม่ได้แบบว่า อันนี้คือพร้อมกว่าใน เอ็ม วี อีกเต้น
ใช่ปะกว่าที่เราทำเอง
เออที่เราทำเองอ่ะ
อุ้ยหรือว่าคอน hiwwhee สิ้นปีต้องมีอิงฟ้ามาแวบ
ไว้
อุ้ย
ๆเอ้ยอันนี้ฉันหลุดปะอ๋อต้องเซอร์ไพรส์ปะ
พูดไปเถอะมึงพูดไปเลยว่าพี่ณวัฒน์ขึ้นด้วย
hiwwhee นะคะมาแน่นอนค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้นะคะ เตรียมกลับมาจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องของการแบบ costume จัดเต็ม
ถูกแล้วมาพร้อมบ้านใหม่อีกหนึ่งบ้าน
เออแกนั่นแหละ
พอใคร
แกก็ไปทางนู้น
กับปีที่แล้วแกมาเต้นบ้านเขา
แกพร้อมที่จะประชันกับพวกซันหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
เออ
เต้นเนาะ
อุ้ยแค่นึกว่าเราจะเป็นผีอะไรดีวะปีนี้
เออ
ไม่แต่งก็เป็น
ก็จริง
หลอกล่ออีกแล้ว
แต่ที่จะห้ามไม่ใช่พูดว่าก็จริง
แต่ปีที่แล้วใครที่รู้สึกว่าเราโชว์ไม่จุใจปีนี้เราจัดให้เต็มที่เลย
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปาร์ตี้ในเรื่องของโชว์แต่ปีนี้จะเป็นคอนเสิร์ต
โอ้ยตื่นเต้น
ใครที่อยากมานะก็ย้ำอีกทีนะเพราะว่าพวกเรามั่นใจมากว่าปาร์ตี้ hiwwhee อ่ะคือปาร์ตี้เดียวในประเทศไทยที่
แต่งตัว
คนที่มางานแต่งตัวเยอะที่สุด
ใช่จะเป็นฮาโลวีนจริง ๆ ในไทยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วว่าปีนี้อาจจะแจกรางวัลเยอะขึ้นหรือเปล่าเพราะปีที่แล้วเราสำหรับคนที่แบบแต่งตัวดี
เออ
พี่น้องที่แต่งเป็นศาลพระภูมิ
ใช่ใช่ใช่จึงมาก จองคิวทุกคนแล้วนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้กับคอนเสิร์ต hiwwhee ด้วย
คือวันนี้มาบ้านฉันแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็หมดมุกแล้วจะไปบ้านใคร
ไม่มีแล้วไง
เราซื้อบ้านใหม่ไปเรื่อยๆไหม
hiwwhee คือไม่
เออเราไม่ได้ไปบ้าน
ไปบ้านมิกมาแล้ว
ไปบ้านเอแคร์มาแล้วมาบ้าน
ต่อไปบ้านฟูเพราะมันนั่งอย่างเงี้ย
บ้านพี่นัทไม่ไปบ้านพี่นัทเลย hiwwhee ไม่
ไม่ได้ไปบ้านเอิร์กเลย
เออบ้านเอิร์กก็ยังไม่ไปเลย
ทีพีเอส
อ๋อเพชรบุรี
เออเพชรบุรีไหม
ได้ค่ะ
บ้านพี่
อ๋อแล้วก็ฝากอัปเดต hiwwhee จะมีรายการพิเศษเพิ่มมา
อ่า
เพราะหลายคนชอบบอกว่าอุ๊ยลงเดือนละสองเทปมันน้อยไปหลายคนก็ชอบรอเทป special แบบวันนี้ เราก็เลยจะทำเทป special เพิ่ม
อ่ะแล้วเราจะมีรายการใหม่นะคะน้องกะทิแนะนำ
ชื่อรายการว่า
hiwwhee Holiday นะคะย่อมาจากภาษาอังกฤษคือ holiday คือจะเอาวันหยุดให้ดู hiwwhee ถ้าคนเนี่ยหยุดสักวันสองวันเนี่ยเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่าน้องจะเอาวันหยุดพวกเราอะ
ไป
จะปล้นวันหยุดพวกเราไป
ใช่
ว่า กลัวว่าบางทีแบบห้าคนเนี่ยมันวันยากเกินละ
ใช่ก็จะเป็นการแบบอาจจะหาคู่จิ้นในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจในเทปนั้นอาจจะเป็นแก๊งแก๊งไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยที่เราที่เรามีคนเข้ามาเอาไปเที่ยวด้วยกัน
energy ใหม่
ใช่ไหนๆก็ครบแล้วลองเอาน้อยออกมาเทปแรกเลย
ๆเทปแรกเลยเหรอ
เอาแล้ว
เอาอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องที่วันหยุดสิเรื่องที่ดู
ไม่ ก็คือเอาไอ้สองคนจะได้หยุดไง
เซอร์ไพรส์ไง
แต่ห้าคนสองคนได้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องหาคิว
ใช่
เอามาลอง
เอานะออกเซอร์ไพรส์
ลองดูเผื่อ
สองหรือสาม
สองหรือสาม
ก็อย่างงี้ไง ถ้ามันออกสามก็อีกอันหนึงไปสามอีกอันหนึงก็ไปสองไง
เออ
เขาจะความหมายปะแต่ถ้าสี่กับหนึ่งอ่ะก็ก็สี่
เที่ยวคนเดียว
ที่สองถามว่าเที่ยวเนี่ยคือเที่ยวแค่ในกรุงเทพใช่ไหม
แล้วแต่ที่สองคนอยากจะ
อยากไป
ใช่อยากไปถ้าสมมติอยากไปห้างหนูก็ไปถ่ายที่ห้างได้
อ่า
แต่คือหนูจะตั้งไว้ว่าสมมติว่าเปิดรายการมาจะตั้งว่าลุกหรือรับ คือลุกอะสมมติว่าพี่เอิร์กอยู่บ้านนี้พี่เอิร์กต้องลุกไปรับบ้านนั้นเพื่อไปเที่ยวใช่ก็ต้องมาปล่อยฉุบกันว่าใครเป็นลุก
โดนรับอ๋อคนที่คนที่เป็นลุกก็คือจะต้องคิด plan
รับมารับอีนั่นไปทำใช่
โอเคโอเค
โอ้น้อยออก
ทำอะไร
เอาหน่อย
ว้าย
สามสอง
ได้ถามก่อนแรกเนาะ
ไม่มันต้องสองก่อน
มันต้องสองก่อนเขาเป็นคนบอกก่อนว่าสองก่อน
หรอบอกตอนไหน
คู่แล้วก็ไปสามไป
กูตีกับแกแน่เลย
เมื่อไรเพบอกเลย
ตลกแล้วอ่ะแกก็ตลกอ่ะ
เราไป
เอาไปสู้ใครลุกใครรับ
โป๊โป๊
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะจะพูดให้มาเป่าเร็วใครจะลุกเป็นรับจะชอบดูกระเทย
ไม่เอาเป็นทำของมึงเอง
เอาความจริงเอาความจริงใครเป็นลุก
โป๊โป๊ชื่อ
ว้าวถูก
ผมยาวเป็นลุกแบบนี้แหละเลิศ
แกโดนแน่แกโดนแน่แกโดนแน่
เอาเพื่อนธรรมดาไม่เอาเพื่อนจริงเอาเพื่อนธรรมดาเพื่อนธรรมดา
ออก
เอาแล้วออกใครไปรับไปลุก
โอ้ยฉันอยากเป็นแบบให้ทุกคนไปวันหยุด
ออกไปลุกอ่ะออกไปลุก
เออออกเป็นลุก
เอาหน่อยออกฉันอยากเป็นลุกอ่ะไม่เป็นลุกแล้ว
พี่ได้แบบเลิศๆนะแบบหมายถึงว่าแบบไปหาอะไรกินอะไรเงี้ยเลย
โอเค มาใหม่แล้ว Hiwwhee Holiday นะคะ วันนี้ก็จบรายการแล้ว Hiwwhee Special นะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าว่าจะไปบ้านใครสำหรับวันนี้ฝากซีต้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
แล้วฝาก เอ็ม วี ด้วยเนาะ
เออฝากดู เอ็ม วี ด้วยใครมีปัญหาทางผิวด้านสูตรไหนก็ไปเลือกตามเอานะคะที่นับปิดรายการป่ะ
ทุกคนอย่าลืมไปเมนต์นะใต้ เอ็ม วี
ว่าชอบเงือก
ไม่ใช่เป็นว่า Hiwwhee แสดงดีมากอยากให้เชิญมาอีก
โอเคพีเขาดูกันแบบนี้แน่ทุกครั้งที่มันมานะคนเมนตลอด
แล้วลาไปด้วยกรอนนางเงือกกันดีกว่า
ไม่ใช่ไม่เขาดูมีนานเขาฟังนะ มีนานุชอะ
เออ
ที่เอามาเอามาจากเรื่องจริงของเอิร์ก
ใช่
ใช่จ้ะ
หรอ
ฉันคือ
มีนานุช
ปกติเขาพูดเป็นกรนะกว่าเขาจะพูดปกติ
เออ
แล้วอะไรเปล่าจ้ะ
ยังไง อันนี้ก่อนแล้วเหรออันนี้ก่อนแล้วเหรอ
ไปต้องเจาะเอิร์กไป
ลาด้วยกรของพี่เอิร์กอีกแล้ว มันไวรัลไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่เอามันพูดต้องพูดต่อ
พูดในน้ำ
ในน้ำพูดในน้ำ
เอามึงแปลได้มึงเล่นกันแปลว่า
เออ ยากสันหนอ
แกนั่งต่อจะได้ เอาเร็ว
มีนานุชเป็นตุ๊ดรักสันโด
อุ้ย
อีกทีเราอีกทีเดี๋ยวให้แค่แปล
เออเออเออ
เนี่ยเมื่อกี้ อ่ะต่อ
อ๋อชอบกระโดดบันจี้จัมป์จริงๆใส
ใส่คือ
เราต้องมีใส่เรือแอร์
เอาแปลถูกไหมเมื่อกี้
เออถูกถูกเออถูก
อ่ะพี่นัทฟัง
มีใส่เรือแอร์ภาษาไทย
ตลกแน่เลย
รอก่อนรอเขาให้ข้อมูลก่อนมาแล้วมาแล้ว
เหมือนลูกออสเลยอ่ะ
ก็เป็นอยู่ในน้ำ
อ๋อโอเค
อุ้ยมันกินลึกซึ้งมากเลย
ใช่เมื่อกี้ถ้าแปลดีร้องไห้ได้
คือเป็นเป็นท่อนพีของตัวมีนานุชอ่ะ
เออ
คือมีนานุชเป็นตุ๊ดรักสันโดษชอบกระโดดอะไรล่ะ
บันจี้
บันจี้จัม
จริงๆไซ
จริงๆใส
เออ
น้ำตาไหลได้เลยถ้าแปลดี
ช่วยอะไรเขาบอกแล้ว
เออเราแค่แปล
แปล
แปล แค่แปลเขาได้แหละเขาพูดอะไร
ยังไม่ออกอ่ะ
ก็ต้องออกแล้วมันถึงเวลาแล้ว
ไหม
แปลถูกแล้วเมื่อกี้นึกไม่ออกคือถูก
ใช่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 
ถ้าซึ้งมากกูจะร้องไห้
น้ำเก่งมากเลย
แล้วจะแอบอะไรอ่ะ
เออแอบไม่รู้จะแปลได้อ่ะ
เออ
น้ำตาไหลเลยเมื่อกี้มันแบบ
เก่งมาก
แล้วเป็นภาษามิลานุที่ยาก
ใช่
นึกไม่ออก
เป็นเป็นภาษาภาษาราชาศัพท์ของนางเงือก
จะรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
นี่แหละเพื่อนมันต้องช่วยกัน
แต่ต้องปิดจบนี่
ต้องปิดจบเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้พี่จะ
เออไม่รู้
นึกไม่ออก
อยากจะดู
เออ
ก็ต้องดู hiwwhee เอ้ย
นี่แหละ
เก่งเขาแต่งความเก่งเนาะ
เดี๋ยวว่าคนอื่นแต่งบ้าง ไม่อยากแต่งบ้าง
แต่รอบหน้าจะแต่งจะเป็นภาษาที่จะแต่งได้
เอาได้ได้